ไม่เคยรู้มาก่อน กินทุเรียนส่งผลต่อร่างกายแบบนี้ หลายคนมีความเชื่อที่ผิด สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เมื่อต้องพูดถึงทุเรียน เชื่อว่าหลายๆท่านก็คงนึกถึงกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว และรสชาติที่ติดลิ้นกันใช่ไหมล่ะคะ หลายคนอาจจะบอกว่าหอม น่ากิน แต่บางคนก็บอกว่าเหม็นกลิ่นทุเรียนมากจนไม่อยากเข้าใกล้กันเลยทีเดียว ซึ่งผลไม้อย่างทุเรียนนี้เป็นผลไม้ที่มีให้กินไม่บ่อย พอถึงฤดูกาลก็กินกันแบบจัดหนักให้สมกับที่รอคอยมานาน อย่างบางคนเรียกได้ว่าแทบจะกินทุเรียนทั้งวันเลยก็มีและอย่างที่ทราบกันดีว่าทุเรียนเป็นผลไม้ที่ให้พลังงานสูงมาก แถมยังมีน้ำตาลค่อนข้างสูงด้วย ถ้าหากเลือกกินทุเรียนในปริมาณที่เหมาะสม ร่างกายก็จะได้รับประโยชน์ที่ดีจากทุเรียนได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ดังนั้นวันนี้สุดติ่งจึงจะมาบอกถึงประโยชน์ดีๆของการกินทุเรียนให้ได้ทราบกันค่ะ งั้นไม่รอช้า ตามไปดูกันเลยดีกว่าว่าทุเรียนมีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างไรบ้าง 1. ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่าย ทุเรียนเป็นผลไม้ที่มีใยอาหารค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียว การที่เลือกกินทุเรียนในปริมาณที่เหมาะสม ร่างกายก็จะได้รับกากใยอาหาร เพื่อช่วยกระตุ้นให้ระบบขับถ่ายทำงานได้อย่างคล่องตัวมากขึ้น แต่ทว่าก็ไม่แนะนำให้เลือกกินทุเรียนหวังผลเพื่อช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายนะคะ เพราะอย่าลืมว่าทุเรียนเป็นผลไม้ที่มีคาร์โบไฮเดรต น้ำตาล และไขมันในปริมาณที่สูงมาก ถ้าหากกินในปริมาณมากๆ ก็จะทำให้ร่างกายได้รับโทษมากกว่าประโยชน์ได้ โดยปริมาณของคาร์โบไฮเดรตในทุเรียนขนาด 1 เม็ดนั้น จะมีมากถึง 30% ขององค์ประกอบทั้งหมด และจะแบ่งเป็นแป้ง น้ำตาล และไขมัน ซึ่งถ้าหากเลือกกินทุเรียน 1 เม็ดขนาดเล็กที่มีน้ำหนักประมาณ 60 กรัม ร่างกายก็จะได้รับพลังงานประมาณ 60-80 กิโลแคลอรี่ หรือเทียบเท่าข้าวสวย 1 ทัพพีกว่าๆ ดังนั้นถึงแม้ว่าทุเรียนจะมีใยอาหารที่ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายได้ดี แต่ก็ควรกินในปริมาณที่เหมาะสมจะดีต่อสุขภาพมากกว่านะคะ 2. ช่วยบำรุงสุขภาพสายตาได้ อย่างที่ทราบกันดีว่าอาหารสีเหลืองจะอุดมไปด้วยสารเบต้าแคโรทีน ซึ่งทุเรียนเป็นผลไม้สีเหลือง จึงอุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีน ซึ่งมีในปริมาณที่สูงมาก และสารอาหารชนิดนี้จะมีส่วนช่วยบำรุงสุขภาพสายตาได้เป็นอย่างดี โดยจะทำหน้าที่ช่วยชะลอความเสื่อมของกระจกตา ช่วยป้องกันการเกิดโรคต้อกระจกได้ และยิ่งถ้าหากเลือกกินทุเรียนที่มีสีเหลืองเข้มได้มากเท่าไหร่ ปริมาณของสารเบต้าแคโรทีนก็ยิ่งจะมีปริมาณที่สูงมากขึ้นตามไปด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมกินทุเรียนในปริมาณที่เหมาะสมด้วยนะคะ 3. ช่วยบำรุงสมองได้ นอกจากทุเรียนจะอุดมไปด้วยสารเบต้าแคโรทีนแล้ว ทุเรียนยังมีสารอาหารที่สำคัญอย่างโฟเลตรวมอยู่ด้วย ซึ่งสารชนิดนี้คือสารอาหารสำคัญที่มีส่วนช่วยบำรุงสมองได้ เมื่อร่างกายได้รับสารชนิดนี้เข้าไป ก็จะมีส่วนช่วยบำรุงสมอง ป้องกันการเกิดโรคอัลไซเมอร์ได้ อีกทั้งทุเรียนยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่มีส่วนช่วยบำรุงสุขภาพผิวพรรณด้วยเช่นกัน การเลือกกินทุเรียนในปริมาณที่เหมาะสม ร่างกายก็จะได้รับสารโฟเลตเพื่อช่วยบำรุงสมอง พร้อมทั้งสารต้านอนุมูลอิสระที่จะเข้าไปต่อสู้กับอนุมูลอิสระที่เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้หน้าแก่เกินวัย ซึ่งสารต้านอนุมูลอิสระที่ร่างกายได้รับจากทุเรียน ก็จะมีบทบาทหน้าที่สำคัญในการช่วยลดการเสื่อมสภาพของเซลล์ในร่างกายได้ จึงเป็นการช่วยบำรุงผิวพรรณให้ดูกระชับ เต่งตึง และไร้ริ้วรอยได้อีกทางหนึ่งเลยล่ะค่ะ และแน่นอนค่ะ สารโฟเลตเป็นสารอาหารที่สำคัญมากสำหรับคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ ดังนั้นคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์จึงสามารถกินทุเรียนได้ โดยสารโฟเลตที่ร่างกายได้รับจากทุเรียนนี้ จะทำหน้าที่ช่วยในการสร้างเซลล์ให้ตัวอ่อนเจริญเติบโตได้อย่างปกติ พร้อมกับช่วยบำรุงสมองไปพร้อมๆกันด้วย และนอกจากนี้ทุเรียนยังมีสารอาหารอื่นๆรวมอยู่ด้วยหลายชนิด ทั้งโปรตีน ไขมัน วิตามินต่างๆ และแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายอาทิ แคลเซียม โพแทสเซียม และฟอสฟอรัส ดังนั้นผลไม้อย่างทุเรียน จึงเป็นผลไม้ที่คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์สามารถเลือกกินได้นะคะ ร่างกายก็จะได้รับสารอาหารที่ดีแบบครบถ้วน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ควรกินในปริมาณที่เหมาะสมด้วยนะคะ เพราะอย่าลืมว่าทุเรียนเป็นผลไม้ที่ให้พลังงานสูง มีปริมาณของน้ำตาลสูงด้วย ถ้าหากกินในปริมาณมากๆ ก็อาจจะเสี่ยงต่อภาวะน้ำหนักเกินได้ หรืออาจจะเป็นโรคเบาหวานระหว่างตั้งครรภ์ได้เช่นกันค่ะและสำหรับผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่น โรคเบาหวาน โรคหลอดเลือดหัวใจตีบ และโรคความดันโลหิตสูง ควรจำกัดปริมาณในการกินทุเรียนด้วยนะคะ โดยสามารถกินทุเรียนได้วันละไม่เกิน 1 เม็ดเล็ก และสำหรับผู้ป่วยโรคไต ควรหลีกเลี่ยงการกินทุเรียนไปก่อนจะดีที่สุดนะคะ เพราะถ้าหากผู้ป่วยโรคไตกินทุเรียนเข้าไป ก็อาจจะทำให้อาการกำเริบได้ สืบเนื่องจากร่างกายจะขับโพแทสเซียมจากทุเรียนไม่ทัน จนอาจจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้มีภาวะหัวใจที่เต้นผิดจังหวะได้ และยังรวมไปถึงผู้ที่มีสุขภาพดี ก็ไม่ควรกินทุเรียนในปริมาณมากๆนะคะ แนะนำว่าควรกินทุเรียนไม่เกินวันละ 2 เม็ด และไม่ควรกินบ่อยๆ หรือกินติดต่อกันทุกวัน เพราะอย่าลืมว่าทุเรียนเป็นผลไม้ที่ให้พลังงานสูง น้ำตาลสูง ถ้ากินในปริมาณที่มากเกินไป ก็จะทำให้อ้วนได้ง่ายๆและยังอาจจะทำให้เจ็บคอหรือเกิดอาการร้อนในได้อีกด้วยล่ะค่ะแล้วทีนี้เชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินมาบ้างว่าทุเรียนเป็นผลไม้ต้องห้ามที่ไม่ควรกินคู่กับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพราะอาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพจนถึงขั้นเสียชีวิตได้ซึ่งตามหลักความเป็นจริงแล้วทุเรียนเป็นผลไม้ที่ไม่ควรกินร่วมกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เด็ดขาดนะคะเพราะทุเรียนเป็นผลไม้ที่มีสารกำมะถันในปริมาณมากซึ่งสารชนิดนี้จะละลายได้ดีในแอลกอฮอล์โดยจะทำให้สารชนิดนี้เข้าสู่กระแสเลือดได้เร็วจนทำให้เกิดอาการเมาเร็วและยังก่อให้เกิดความผิดปกติต่อระบบหายใจจนทำให้ร่างกายเกิดความร้อนสูงมากกว่าปกติและยังทำให้เกิดอาการร้อนในได้อีกด้วยและสิ่งที่จะตามมาก็คือการย่อยสลายทุเรียนและแอลกอฮอล์จะให้ความร้อนและเป็นกลไกที่ต้องใช้น้ำจึงทำให้เสี่ยงต่อการเสียชีวิตจากการขาดน้ำได้และอีกอย่างยังทำให้เอนไซม์ลดลงที่จะส่งผลทำให้สารแอลดีไฮด์เกิดการสะสมในร่างกายและยังทำให้เกิดอาการหน้าแดงชาวิงเวียนและอาเจียนได้อีกด้วยดังนั้นควรเลี่ยงการกินทุเรียนร่วมกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดจะดีต่อสุขภาพมากที่สุดนะคะและสำหรับช่วงเวลาในการกินทุเรียนนั้นอาจจะมีบางท่านสงสัยว่าควรกินทุเรียนช่วงเวลาไหนถึงจะดีต่อสุขภาพซึ่งทุเรียนเป็นผลไม้ที่สามารถเลือกกินตอนท้องว่างก็ได้นะคะเพราะทุเรียนเป็นผลไม้ที่ไม่มีกรดที่จะทำให้เกิดการระคายเคืองกระเพาะอาหารและยังเป็นผลไม้ที่มีคาร์โบไฮเดรตและมีน้ำตาลกินทุเรียนตอนท้องว่างจึงทำให้ร่างกายได้รับพลังงานทันทีแต่ต้องกินในปริมาณที่เหมาะสมด้วยนะคะหรือถ้าหากต้องการกินทุเรียนในตอนเช้าก็สามารถกินในตอนเช้าได้เช่นกันเพียงแต่ว่าไม่อยากแนะนำให้กินทุเรียนในตอนเช้าสักเท่าไหร่นะคะเพราะจะทำให้กินอาหารในมื้อเช้าได้น้อยลงจึงอาจจะทำให้ร่างกายพลาดที่จะได้รับสารอาหารที่สำคัญจากอาหารในมื้อเช้าไปนั่นเองและถึงแม้ว่าทุเรียนจะเป็นผลไม้ที่สามารถกินได้ทั้งตอนท้องว่างหรือกินในมื้อเช้าได้แต่ทุเรียนเป็นผลไม้ที่ไม่ควรกินก่อนเข้านอนนะคะเพราะช่วงเวลาที่นอนหลับพักผ่อนคือช่วงเวลาที่ร่างกายไม่ได้ทำกิจกรรมใดๆเลยถ้าหากกินทุเรียนก่อนเข้านอนก็จะทำให้ร่างกายเกิดการสะสมพลังงานส่วนเกินไว้จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้อ้วนได้ง่ายๆเลยนะคะและอีกอย่างทุเรียนเป็นผลไม้ที่มีสารกำมะถันสูงมากถ้าหากกินเข้าไปในปริมาณมากๆก็อาจจะทำให้ร้อนในปวดท้องเกิดอาการจุกเสียดแน่นท้องทำให้รู้สึกไม่สบายตัวจนทำให้นอนไม่หลับได้เหมือนกันค่ะ ดังนั้นสรุปได้ง่ายๆเลยว่า ทุเรียนเป็นผลไม้ที่ให้พลังงานสูง มีน้ำตาลสูง จึงเป็นผลไม้ที่เหมาะจะเลือกกินในช่วงเวลากลางวันจะดีที่สุดนะคะ เพราะจะได้ทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างเต็มที่ จึงมีโอกาสที่ร่างกายจะเผาผลาญพลังงานจากอาหารที่กินเข้าไปด้วย และที่สำคัญทุกครั้งที่กินทุเรียน แนะนำว่าให้ดื่มน้ำเปล่าตามเยอะๆด้วยนะคะ หรือกินร่วมกับผลไม้ที่มีน้ำเยอะๆ อย่างเช่นแตงโม หรือผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว อย่างส้ม มะนาว สับปะรด หรือมังคุด เพื่อช่วยดับร้อนในร่างกาย และที่สำคัญถ้าหากกินทุเรียนในมื้อไหนแล้ว ควรลดปริมาณของข้าว แป้ง หรืออาหารในมื้อนั้นลงด้วยนะคะ และไม่ควรกินทุเรียนร่วมกับของหวานอื่นๆด้วย เพราะจะยิ่งเพิ่มพลังงานให้กับร่างกาย จนเป็นต้นเหตุที่ทำให้อ้วนได้ง่ายๆ นั่นเองค่ะ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ